จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะสำหรับงานเสวนาหนังสั้นคำสอนหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระพรหมมังคลาจารย์หรือที่รู้จักกันดีทั่วไปคือหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุอดีตเจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษฎิ์ที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายต่างรู้ดีว่าท่านทำประโยชน์ไว้มากมายกับพุทธศาสนาซึ่งภายในงานนี้ค่ะก็มีเหล่านักแสดงพร้อมผู้จัดชื่อดังอย่างชายแฮกมาร่วมนั่งฟังเสวนาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ตัวผู้อ่านเองตัวผู้รับรู้เองซึ่งพอตอนหลังเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ไม่มีเวลาในการที่จะไปอ่าน <laughs> ไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ได้มีการผลิตนะครับเป็นภาพยนตร์สั้นเป็นทีวีสั้นหรืออย่างทาง IPM เองก็ตามเนี่ยอย่างเวลาเราทำละครทุกวันนี้หรือไม่ว่าช่องอื่นๆก็ตามเนี่ยเราสังเกตว่าบทละครทุกวันนี้เนี่ยก็มีการพัฒนามากขึ้นนอกจากในเรื่องของกิเลสในเรื่องของการแย่งชิงแล้วเนี่ยทุกเรื่องสังเกตดีๆว่าทุกวันนี้จะมีการสอดแทรกธรรมะให้แง่คิดถ้าเราจับจุดดีจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าแค่ดูว่าสนุกหรือความมันเท่านั้นนะครับส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ก็เราก็ถือว่าเป็นเยาวชนแล้วก็เป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งนะครับที่ได้นำคำสอนของท่าน มาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็ไปสอดแทรกในละครที่เราผลิตเองด้วยนะครับ คนดูที่จะได้ดูในภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ก็ได้แง่คิดแน่นอนแล้วก็มีมุมมองที่เข้าใจมากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยเราบอกได้เลยว่าการพัฒนาในการถ่ายทำในการเผยแพร่ของสื่อก็ตามเนี่ยเป็นการเผยแพร่ที่ค่อนข้างรวดเร็วอย่างเช่นเราบอกว่าถ้าสื่อที่ไม่ดีเนี่ยก็จะแพร่กระจายอย่างรวดเร็วฉะนั้นถ้าการที่ทุกคนช่วยกันทำสื่อที่ดีเผยแพร่เรื่องธรรมะที่ดีๆเนี่ยก็จะเป็นการเผยแพร่ที่รวดเร็วเช่นเดียวกันครับ